ที่
ก็พ่อครูบอกจอบตั้งหลายวัน
กายสังขารคือกายและผัสสะ กายคือธรรมะสองกายนี่ธรรมะหนึ่งไม่ได้นะ
ครับ
โดยเฉพาะกายนี่ไม่มีจิตไม่มีมโนไม่มีวิญญาณไม่ได้ กายเนี่ยแต่คนทั่วไปเข้าใจว่ากายเนี่ยไม่เกี่ยวกับจิตไม่เกี่ยวกับมโนวิญญาณ
ครับกายคือ
เห็นไหมมันเลย
ไปไม่รอด
เฟลเลย
ครับ
มันเลยซวยเลย มันเลย ล้มละลายนะ เพราะฉะนั้นกายสังขารคือกายกับผัสสะคือรูปกับนามและมันต้องผัสสะกัน จิตสังขารคือมโนสัมผัสและปฏิฆสัมผัส ก็ต้องเข้าใจว่ามโนสัมผัสหมายถึงอย่างไรแค่ไหนอาการของจิตนะ อาการของจิตทั้งนั้นแหละ และปฏิฆสัมผัสโสปฏิฆสัมผัสมันคือแค่ไหน มโนคือตัวตั้ง ปฏิฆะ สัมผัส ปฏิฆะ คือ พลังงานปฏิ
ทวนไปทวนมา
ทวนไปทวนมามันวิ่งไปวิ่งมามันไม่ได้อยู่นิ่งมโนเป็นตัวตั้ง แต่ปฏินี่เป็นตัวเคลื่อน นะปฏิฆะสัมผัสมันมีการสัมผัสของตัวเคลื่อนอยู่มันจิตสังขารก็คือสองชนิด หนึ่งตัวตั้งและอีกหนึ่งตัวเคลื่อน มโนสัมผัสคือตัวตั้งและปฏิฆะคือตัวเคลื่อน ปฏิ action reaction นะ ส่วนวจีสังขารคืออธิวจนะสัมผัสโส คือภาษาบัญญัติ วจีสังขารเนี่ยคือภาษาบัญญัติที่ตั้งชื่อให้มันแล้วเป็นวจี เป็นคำพูด ถ้าวจีนั้นยังไม่ได้ตั้งชื่อไม่มีอธิวจนะ วจีนั้นก็เป็นเพียงปฏิฆะสัมผัสโส
มันเป็นผลจากกิริยาของจิต
ใช่ จิตมันเกิดตัวนี้แล้วเจอปฏิฆะสัมผัสโสแล้วแต่ยังไม่ได้มาตั้งชื่อแบบโลกโลกไม่ได้บัญญัติภาษา
ครับ ครับ
มันก็มีสภาวะของมันเท่านั้นเรียกว่าปฏิฆะสัมผัสโส
แต่ยังสื่อออกมาไม่ได้
ถ้าจะเรียกว่าอันนี้ก็เป็นวจีสังขารแล้วแต่ยังไม่ได้มีตัวอธิวจนะ
ครับ
ก็ได้ เมื่อมีอธิวจนะจึงจะเรียก ขานชื่อนี้ออกไปเป็นวจีกรรมได้
ครับ
แต่ถ้าวจีสังขารที่ไม่มีอธิวจนะสัมผัสโส ก็ไม่มีบัญญัติภาษาเรียกก็จะแสดงออกไปในทางภาษาอื่นๆที่แวดล้อมเพื่อให้รู้อันนี้
สร้างองค์ประกอบ
สร้างองค์ประกอบมาแต่ถ้ามีบัญญัติก็บอกบัญญัติป้องเลย
ครับ
มักเขียบเนี่ยบัญญัติของมันภาษาอีสาน
ครับแปลว่าน้อยนา
ถ้าภาคกลางก็งงเนี่ยมักเขียบคืออะไรเว้ย ภาคกลางก็ต้องบอกว่าน้อยนา นี่คือ อธิวจนะ
ครับ
อย่างนี้เป็นต้น หรือหวาน อันนี้สัมผัสแล้วเนี่ยจิตรู้แล้ว วจีสังขารมารู้แล้วว่าหวาน แต่ บัญญัติคำว่าหวานมันยังไม่มี มันมีแต่คำว่า sweet เรามีบัญญัติแต่คำว่า sweet ก็บอก sweet ออกไป คนไทยก็งงสิ sweet ไม่ใช่ภาษาไทย ก็ต้องมีภาษาไทยบอก sweet แปลว่าหวานอะไรเงี้ย
ก็เหมือนเราไม่รู้จักภาษาต่างประเทศเงี้ย แต่เรารู้ภาษาไทยเราก็สื่อให้เขาไม่ได้ ครับ
สอง คอระฆัง ต้องบอกคอระฆังนะว่าคอมันมีหลายตัว คอระฆังมีสอง คำว่าคอคือคะเนี่ยเราเรียกเป็นภาษาสร้างบาลีว่าคะคอระฆัง คะมีสองคือคะในอุปทาน คะคือตัวเป็นจับตัวเป็นก้อนจับตัวเป็นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งจับตัวกันอยู่ คะในอุปทาน คืออนุสัยและอาสวะ ที่ไปจับตัวเป้าเนี่ยเป็นอนุสัยหรือเป็นอาสวะ ปฏิฆะสัมผัสโส คือ อาสวะ นั่นนี่คนนี้นี่ทวนมาทวนความละเอียดมา โดยแยกคำว่าอนุสัยและอาสวะ ถ้าอุปทานนี่ เป็นอนุสัยก็ได้เป็นอาสวะก็ได้ ปฏิฆะสัมผัสโสคืออาสวะ ถ้าเรียกว่าปฏิฆะสัมผัสโสนี่คืออาสวะ ถ้าเรียกว่าอธิวัจนะสัมผัสโส คือปริยุทธาน ทุจริตสาม คือวิติกมะ วิติกมะเนี่ยแปลว่าเบื้องต้นนะวิติกมะแล้วก็ปริยุทธานแล้วก็อนุสัย หรืออาสวะ นะอันนี้ก็ไล่อาสวะปริยุทธานวิติกมะ ปฏิฆะสัมผัสโสนี่ละเอียด พอมาเป็นอธิวจนะสัมผัสคือหยาบขึ้นมาพอเป็นทุจริตสามนี่หยาบหยาบขึ้นมาเต็มรูปก็ถูกต้องใช่ไหม
ครับ
ทีนี้คะ ในสมาทาน คืออุเบกขา สุข ปิติ วิตกวิจาร คะ ที่องค์รวมของสมาทานเนี่ยยึด ทีนี้ยึดในระดับอุเบกขาสุขปิติ วิตกวิจาร ไล่มาจากฌานหนึ่งกับวิตกวิจารปิติสุข ยังไม่มีอุเบกขาด้วยซ้ำท่านฌานหนึ่งฌานสองก็ยังไม่เริ่มต้นเท่าไหร่ นะฌานสามจึงจะมีสุข และอุเบกขา ฌานสอง มีวิตกวิจารปิติสุขได้ถ้าฌานสามจึงจะมีวิตกวิจารปิติสุขและอุเบกขา